มาแล้วค่ะสำหรับตัวอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมนะคะ ที่มากับตู้กดบัตรคิวนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ นี่จะเป็นตัวอุปกรณ์เสริมที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าหลาย ๆ คนค่ะ วันนี้ Pay It Forward จัดให้ตามคำขอค่ะ Option เพิ่มก็คือเครื่องอ่านข้อมูลบัตรประชาชนนะคะสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการนำบัตรประชาชน มาเสียบเข้าที่เครื่องอ่านบัตรค่ะ ซอฟต์แวร์ก็จะอ่านข้อมูลจากบัตรประชาชน แล้วเลือกการมาทำรายการได้เลยค่ะ บัตรคิวก็จะปริ้นออกมาที่ด้านหน้าของตัวเครื่องนะคะให้สามารถระบุข้อมูลจากบัตรประชาชนที่อ่านไปลงในเลขบัตรคิวได้เลยนะคะ เราสามารถ custom เพิ่มเติมให้ได้ค่ะ นอกเหนือจากนั้นในส่วนของ Soft Key ค่ะ โปรแกรมเรียกคิวหลังบ้านของเราสามารถเปิดผ่านคอมพิวเตอร์ของพนักงานได้เลยค่ะ สามารถเรียกคิวที่รอคิวอยู่ได้นะคะ ตามต้องการได้ด้วยค่ะ นี่เป็นส่วน Option เสริมค่ะ นี่ค่ะ เลือกได้เลย นอกจากนั้นระบบของเรายังออกแบบให้สามารถระบุหมายเหตุกำกับคิวดังกล่าวได้ด้วยค่ะ
เชิญหมายเลข เอ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ที่ช่องบริการหนึ่งค่ะ
ส่วนของจอแสดงผลคิวของเราค่ะ มีหลายแพลตฟอร์มให้ลูกค้าเลือกใช้ค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเชิงโฆษณา DigitalSignage นะคะ เราแนะนำแพลตฟอร์มนี้เลยค่ะ ด้านข้างสามารถใส่เป็นวิดีโอหรือรูปภาพในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ ด้านหลังโลโก้ background ปรับเปลี่ยนได้หมดเลยค่ะ รวมทั้งยังมีตัวหนังสือวิ่งนะคะ ด้านล่างของจอเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ ลูกค้าสามารถใช้จอทีวีหรือจอโฆษณาที่ลูกค้ามีได้เลยค่ะ ระบบซอฟต์แวร์หลังบ้านที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริหารค่ะ ได้ข้อมูลรายละเอียดครบถ้วนสมบูรณ์ พร้อมทั้งยังสามารถดูรายงานเกี่ยวกับ เค พี ไอ ของพนักงานได้อีกด้วยค่ะ เรายังสามารถ Export เป็น ซี เอส วี นะคะ สามารถเอาไป Import เข้าสู่ Excel เพื่อนำ Data ไปใช้งานในการประมวลผลอื่น ๆ ตามที่ลูกค้าต้องการได้อีกด้วยค่ะ ระบบ Q Pay It Forward ของเรานะคะ มีการออกแบบทั้งด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ โดยพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนฮาร์ดแวร์ของเรานะคะ มีหลากหลายรุ่นนะคะ รวมถึงการ custom ในเรื่องของฮาร์ดแวร์ ดีไซน์ต่างๆของตัวตู้ ทางเราก็สามารถทำให้กับลูกค้าได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวซอฟต์แวร์เองนะคะ ของเราตอบโจทย์ทั้งเรื่องของรายงานผู้บริหารทั้งระดับผู้ใช้บริการและผู้ใช้งานอีกด้วยค่ะ วันนี้มีหลายองค์กรนะคะที่อยากจะนำตู้คิวของเรานะคะ ไป apply หรือว่า adapt ใช้เนาะภายในองค์กร หรือ adapt ใช้เพื่อให้การทำงานของเราสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ต้องรอช้าเลยค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะช่วยคิด solution ค่ะ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ